สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับผมเกรียนเทรด Vlog ปั้นพอร์ต อ่าวันนี้เราเดินทางมาถึงวันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ จากเมื่อวานวันที่ สิบ เนี่ยผมขาดทุนยับยับเลย ก็ ตัวของ MyFXBook อ่ะมันไปตัด มันไปตัดตอนช่วงที่ว่า พอร์ตโดนดาวหนักตัดวันพอดี พอขึ้นวันใหม่ปุ๊บพอพอร์ตมัน อ่าราคามันกลับมาละตัว Equity มันก็เริ่มกลับ แต่เนี้ยเหมือนตัว MyFXBook มันแสดงผิดนะ คือ Equity ที่ผมบันทึกไว้ ของพอร์ตแท้งอ่ะมันจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ แล้วก็มีของ พอร์ตแอด อยู่ที่พันเหรียญ นี้พอร์ตแอด ก็จากที่มันเหลือ ห้าร้อยห้าสิบ ก็กลับไปที่พันเหรียญ ก็คือผมก็ไม่ได้เทรดอะไรเพิ่มนะ แต่ว่าค่อยๆเคลียร์ position ที่ติดไว้ โดยผลรวมทั้งหมดเนี่ย อ่า มี rebate ทั้ง สองโบรกเลยของ เอ็ก เอ็ม อยู่ที่ เจ็ดจุดสามห้า เหรียญ แล้วก็ของ เอช เอฟ เอ็ม สิบสี่จุดหนึ่ง เหรียญ ก็ rebate จะได้น้อยกว่าวันอื่น เพราะผมไม่ค่อยได้เทรดเน้นแบบว่า อ่า เก็บระยะให้มันค่อยๆแก้พอร์ตขึ้นมา พอตัวราคามันกลับมาได้แล้วเนี่ย กลายเป็นว่า ผมบวกไปวันเดียว เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญ ก็ cover จากที่ว่าตอนแรกเนี่ย ทั้งสัปดาห์เทรดมา สาม วันกำไร เจ็ดร้อยสิบสาม มาโดนวันที่ สี่พันสองร้อย กลายเป็นขาดทุน ห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ตอนนี้ก็กลับมากำไร สี่ร้อยสิบหก เหรียญแล้ว ก็ถือว่าผมปิดสัปดาห์บวกไป สี่ร้อยสิบหก เหรียญ ก็ค่อนข้างโอเคตรงที่ว่าเรายังสามารถกู้พอร์ตกลับมาได้ แต่ว่าตอนนี้โดยหลักๆก็คือ ผมสังเกตดูว่าเวลาผม เอา กำไรที่มาที่ได้มาเนี่ยไป bet ในพอร์ตธรรมดาใช่ไหมพอร์ตแท้งพอร์ตแอดเนี่ยเอามา bet แล้วมันเวลาโดนมันโดนยับยับทั้งสองพอร์ตเลย ตอนนี้เลยว่าจะกลับไปโฟกัสที่พอร์ตพวก อ่าพอร์ตเดิมพันของผมพวก เอ็ก เอ็ม bet พอร์ตอ่า เอ็ก เอ็ม bet sniper อะไรแบบเนี้ย เพื่อที่ว่า จะเอาตรงนี้มา มาเสริมให้แบบว่า ตัวพอร์ตเรามันไป ได้ไกลขึ้น มากกว่าที่ จะมาโดนในตัวพอร์ตหลัก ให้ตัวพอร์ตหลักเราค่อยๆแบบ gen cash flow ไปเรื่อยๆ เพราะดูอย่างค่าเฉลี่ยในการ gen cash flow ของผมเนี่ย rebate เนี่ยเฉลี่ย เฉลี่ยทั้งสองโบรกเกิน เกิน ยี่สิบ เหรียญอยู่แล้ว แล้วก็กำไรขาดทุนรายวัน ผมทำก็คือถ้านับเฉพาะกำไรเนี่ยขั้นต่ำผมก็คือประมาณร้อยเหรียญ เพราะงั้นผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าเออตัวผมเนี่ยนะน่าจะสร้าง cash flow cash flow วันละห้าสิบถึงร้อยเหรียญได้ในพอร์ตที่ในพอร์ตแท้งพอร์ตรวมกับพอร์ต add ไปด้วย แล้วก็เราได้ cash flow ที่แน่นอนตรงนี้เราค่อยๆแบ่งไปแบบว่าไปยิงในพอร์ตอ่า snipe ที่เอาเน้น อาร์ อาร์ สูงอาจจะ สาม สาม อาร์ อาร์ ห้า อาร์ อาร์ หรือ สิบ อาร์ อาร์ อันนี้ผมก็กำลังไปไล่เก็บพวกคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องไปดูเรื่องของการเทรดแนว sniper trade เทรดแนว betting เดิมเทรดแบบพอร์ตเดิมพัน การแบ่งไม้ที่นอกเหนือจาก sniper trade เพื่อที่ว่าเออเราแบ่งกำไรไปอย่างเช่นแบ่งไป ห้าสิบ เหรียญรวมกับโบนัสกลายเป็น เจ็ดสิบห้า เนี้ยเราเอาไปยิงไปยิงจาก ห้าสิบ เหรียญกลายเป็นแบบ ร้อย สองร้อย เหรียญแล้วก็ถอนออกมาวน loop ใส่เข้าไปใหม่ แบบนี้เรื่อยๆ เช่นอ่าเราอาจจะยิงกำไรได้ ห้า เท่า ใส่ไป ห้าสิบ กลายเป็น สองร้อยห้าสิบ ถอนออก แล้วก็เอาไปใส่ร้อยแล้วเพิ่มหลอตไปเรื่อยๆ โดยกะโดยจำนวนเงินที่เราถอนออกมาเนี้ยก็เอาไปไว้กับพอร์ต cash ถือเราเราก็ถือเป็นเงินสดไว้ เวลามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็สามารถเอาไปฝากเข้าพอร์ตอื่นได้ให้มันหมุนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมไปยิงในพอร์ต คือปล่อยให้พอร์ต knight พอร์ต add เนี่ย เวลาไปยิงแล้วพอมันพลาดหนักๆเข้ากลายเป็นว่า หลักๆเลยคือ ผมตั้งระยะ เอส แอล ที่ค่อนข้างห่างมาก ผมคิดว่ามันมันไม่ชนหรอก แต่พอตลาดมันสวิงจริงๆมันชน ถึงมันกลับมาได้เนี่ย มันกลายว่าเฮ้ยเหมือนเราฟลุกมากกว่า เพราะเนี่ยพอร์ตพอร์ต add ผมว่าพอร์ตแทงผมเนี่ยจากพันร้อยสามสิบเหรียญ Equity นะ พอวันต่อมาแม่งแม่งลดไปต่ำถึงสองร้อยเจ็ดสิบอะแบบว่าถ้าเทียบแล้วนี่แบบเลือดเกือบหมดเกือบแตกแล้วดีว่าผมหลับนอนมันมาโดนตอนลักหลับอยู่ช่วงประมาณตีสี่ตีห้าผมตื่นมาอีกทีสิบโมงสิบเอ็ดโมงพอร์ตมันกลับมาซะส่วนใหญ่แล้ว ก็เลยไม่ได้ใช้ cash พันเหรียญฝากเข้าไป ถ้าฝากเข้าไปก็อาจจะมันทำให้แบบว่านิสัยของเราคือ ถ้าผมฝากเข้าไปปุ๊บมันก็กลายเป็นว่า ผมเริ่มเอาทุนตัวเองใส่เข้าไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้ทั้งพอร์ตทั้งหมดของผมเนี่ย ผมดึงดึง cash หนึ่งพันเหรียญออกมาหมดแล้ว ถ้าใครตามตอนช่วงผมช่วงผม rebalance ไปเนี่ย ก็คือจะมีพอร์ตที่ผมตั้งชื่อว่าพีทตรงนั้นก็มีหนึ่งพันเหรียญ ก็คือว่าผมดึงทุนออกไปหมดแล้ว ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ผมเล่นบนพื้นฐานของกำไร แต่ว่าถึงแม้เราจะกำไรแต่ว่าเรามีสิ่งที่เราต้องเสียไปทุกวันทุกวันก็คือเราต้องเสียเวลาเทรดเสียพลังงานนู่นนี่เราเพราะงั้นเราก็ไม่อยากเอากำไรที่เราสะสมมาเนี่ยเสียไปทั้งหมดใช่ไหมครับ จะเห็นว่าเนี่ยโอ้โหเวลาผมโดนทีแม่งโดนโคตรหนักเลย โดนหลักพันเหรียญทั้งนั้นเลย ตอนนี้ก็เลยว่าเราจะจำกัดตัวเองโดยให้อยู่แค่ในพอร์ต ที่เป็นพอร์ตเดิมพันพอร์ต sniper ถ้าผมอยากจะ เล่นหลอตหนักๆจริงๆหรือว่า ถ้าจังหวะมัน กราฟมันวิ่งแรงวิ่งอะไรแบบนี้ผมก็ไปลด position แล้วไปเก็บระยะแทนมากกว่าจากที่อาจะเก็บ สี่ห้าร้อยจุดอะไรแบบนี้อาจจะไปเก็บ ไปเก็บพันจุด สองพัน สามพันจุดอะไรแบบนี้แล้วก็ลด position ลงอันนี้พูดในในเหมือน เราเทรดทองนะถ้าเป็น พวกแบบ product อื่นๆก็ pip ก็อาจจะประมาณ สามสิบสี่สิบ pip อะไรแบบนี้ก็ไปเพิ่มระยะแทนจากที่เก็บแค่ สิบยี่สิบ pip แล้วก็ไปลด position ลงเพราะผมว่าตอนนี้ คือตลาดมันเปลี่ยนกราฟมันก็แบบวิ่งวันหนึ่งมันวิ่งแรงอยู่แล้วเรามีจังหวะดีๆบางทีเราเข้าไม้เดียวจบเลยแต่ของผมมาเป็นสาย scalper เราก็แบบ เข้าออกไวๆเพื่อที่ว่าเราจะได้ปั่นหลอตตรงนี้ด้วยถึงแม้ว่าเราจะเทรดได้กำไรหรือขาดทุน เรามีหลอตตรงนี้มาช่วย ทำให้มัน อ่าเรามี cash flow ที่แน่นอนตรงนี้ ก็เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ ที่วางแผนไว้ก็คือว่าเดี๋ยวถ้าพอร์ตของ แอดเนี่ย cash ไปถึงสัก พันสี่พันห้าผมก็จะถอนออกหมดเลย แล้วก็ เอาไปฝาก พอร์ตแท้ง เพราะว่าตอนนี้พอร์ตแท้ง อ่า equity น้อยกว่าพอร์ตแอดไป ไป ค่อนข้างเยอะแล้วทั้งที่ว่ามันเริ่มต้น เริ่มต้น หนึ่งพัน แต่ว่าขาดทุน เหลือแค่เจ็ดห้าห้า ส่วนพอร์ตแอดเนี่ยเริ่มต้นสี่ร้อยตอนนี้ไปพันมันกำไรไปเยอะแล้วเดี๋ยวผมต้องไป rebalance ใหม่ปรับ ปรับใหม่ โอเคครับ recap ของวันที่สิบเอ็ดก็มีเท่านี้แหละครับเพราะว่า ยังอึนๆอยู่ด้วยกับการที่ว่า เมื่อวัน พฤหัสผมเทรดทั้งวันเลยแล้วแบบโอ้โหใช้พลังงานเยอะมากเทรดจนปั่นล็อตได้หกสิบเหรียญแต่ว่า มา มาตกม้าตายตอน ตอนก่อนนอนนี่แหละมันใช้พลังงานเยอะ พอหลับปุ๊บโดนเลย โอเคครับพบกันวันถัดไปครับผมสวัสดีครับ